อ่าหิวจังเลย หาอะไรกินดีกว่า ไม่มีอะไรเลยเหรอ นี่ล่ะ หมดแล้ว ออกไปหาอะไรกินดีกว่า หมีซนว่าไง มีอะไรกินบ้างอะ มีน้ำแข็งนะเอาไหม เออไม่เอาดีกว่า ไปละ แพนด้า มีอะไรกินไหม มีทุเรียนเอาเปล่า แหวะเหม็น อะจุย
มาเล่นน้ำกันไหม
ตกใจหมดเลย ฉันหิวน่ะ ไม่มีอะไรกินเลย จะหมดแรงแล้วเนี่ย ไปที่อื่นดีกว่า ว่าแต่จะไปไหนดี พูดดาว ฉันหิว ฉันไม่มีเลยหมีซน
รอบันนี่อยู่
สุกแล้วทุกคน เค้กเสร็จแล้วนะ บันนี่ฉันหิว อืม อร่อยจุงเบย หมีซน ไม่เหลือให้กันบ้างเลย อืม